เกือบลืม เกือบลืมค่ะทุกคน ว่ายังมีข้าวโพดอยู่ในสวน มัวแต่เก็บมะเขือ ไม่รู้ว่าแก่ไปหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ทำไมไม่มีไหมอ่ะ อืม ไม่มีก็เก็บไว้ ไม่ทิ้งไว้ก่อน คงยังไม่แก่ไปหรอกเนาะ นี่แม่ ลืมไง มัวแต่เก็บเอ่อ มะเขือช่วงนี้มะเขือดกมากมะเขือยาวมะเขือเปราะ จนลืมข้าวโพดเลยค่ะทุกคน ยังเหลืออะไรฝัก ยังมีอีกนะ นู่น ท้ายสวนนู่นยังมีอีก ข้าวโพด จะให้ดูมะเขือซะหน่อย มะเขือปีนี้แบบตามยถากรรม ดูดิ เขาหนักไง หนักแล้วก็ หักงอล้ม ป่วย ดูลูกนี้ ลูกนี้ นี่โอ้ย ใหญ่มาก เมื่อวานก็เก็บ วันนี้ ดูก่อน จะมีเวลาเก็บหรือเปล่า นี่สลัด ยังไม่ยังไม่มีเมนู เลยไม่เลยยังไม่เก็บ ตอนนี้ กินไม่ทัน อืม ข้าวโพดก็ยังมีอยู่ ยังไม่ไปดูเพราะว่า วันนี้ใส่รองเท้าแตะมา กลัวจะไปโดนไอ้นี่ เนี่ย คัน ตำแย โอ้ยนี่ กำลังออก แกะดูหน่อยสิ ว่าจะเป็น ยังไงข้างใน อร่อยนะข้าวโพดข้าวเหนียว ลูกๆชอบมากเลย ว้ายงาม ฟันถี่ยิบ ฟันถี่ยิบเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นเอ่อพลอยชมพูนะ มีสีชมพูนิดหน่อย งาม นี่ก็กำลังดีเลยเนี่ย เสียดายมีอยู่ หลายต้นเลยที่แบบลมมาแล้วเขาล้ม ก็พยายามประคับประคองอยู่หาอะไรไป เอ่อเสียบไปไม้ไปเสียบแล้วก็เอาเชือกผูกก็ไม่อยู่ ก็เลย เสียหายไปบ้าง อันนี้ก็ดี เลิศเนาะอยู่เมืองนอกก็มีเอ่อ ข้าวโพดข้าวเหนียวกิน เนี่ย แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะ มีความสุขเนาะ ย้อนอดีตคิดถึงสมัยเป็นเด็กๆแม่ปลูก ให้กินที่บ้าน ดีทุกฝักเลยเนี่ย เนี่ยกำลังดีทุกฝักเลย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคน อยู่เมืองนอกมี ผักไทยๆกิน ตื่นเช้ามาเดินเข้าสวน มันแบบ มีความสุขมีความสุข ว่าไหม อันนี้ จะเป็นพันธุ์เดียวกัน เป็นแบบว่าตอนปลูกไม่ได้แยกนะว่าอันนี้คือพันธุ์อะไร ปลูกผสมผสานกันหมดเลยทั้งพลอยชมพูทั้ง ให้อันนี้อันที่ไม่มีไหม ดูดิ ไม่มีไหมก็คือไม่มีเมล็ด ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่โอ้หนอ โอเคก็เป็นไปได้เนาะ นี่ นี่ก็เลิศแล้วค่ะ เก็บไป เก็บไปทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็แดง เมื่อวานก็เก็บไป ประมาณห้ากิโล ดีนะที่แบบที่ร้านต้องใช้เยอะ เลยไม่ต้องเสียดายว่าทำไมจะกินไหว เก็บไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ทยอยแดงแล้วก็ได้ทยอยใช้ไปเรื่อยๆ พอแล้วมั้ง เก็บไปเถอะดีกว่าปล่อยให้เขาเจาะโดนเจาะ อยากเก็บฟักทอง ดูสิ อยากจะเก็บจังเลย แต่ยังไม่แก่ รอก่อนโอ้ยดูฟักทองอีกลูกหนึ่ง น่าสงสารมาก ดูดิ พรุนเลยค่ะ โดนเจาะ โดนอีกสองลูก วันนี้ก็เก็บแค่นี้ก่อน ลูกนี้สุดท้ายก็เก็บมาเพราะว่าเอาไว้ก็คงจะไม่แดงละเพราะว่าโดนเจาะละ เนี่ยเอาไปทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็แดง เช้านี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ